สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ มาดูรถ เดิมๆมาจะเข้า บ่อได้หรือเปล่านะครับ รถเดิมๆยังไม่แมปนะครับ เดิมๆนะครับ โอ้โห โอ้โหแรงไม่เบาเหมือนกันครับ โอ้โห ว้า แรงไม่เบาเหมือนกันนะครับรถยังไม่แมป เลยยกเลยยกเลย เออ เกี่ยงปลอนเลยว่ะ ขี้ดินเกี่ยงปลอนเลย
เก็บมันร้อนเลย
เออ
ลาดน้ำมันเลย
รถ โอ้โหยางมียางมะตอยมาแล้วครับยางมะตอยหลุด คันนี้ยัง เดิมๆอยู่นะครับยังไม่ได้แมปนะครับ ก็แรงเหมือนกันนะครับ ก็แรงอยู่เหมือนกันนะครับ เอาดินมาลงครับเต็มกล่องเลยนะครับ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะครับกลับบ้าน โอ้ท่อขาดเลยนะครับ ตัวยึด ท่อขาด แต่ดูดินว่าจะหมดหรือเปล่า หมดเหมือนกันนะครับ กลับบ้านนะครับ 3เที่ยวครับ3เที่ยวเที่ยวละ1,200นะครับ ก็ หักน้ำมันไป1,000นะครับ ก็อยู่ได้ครับ ก็อยู่ได้ครับ เด็กขอสามชา นึกว่าจะห่างหายไปแล้ว เด็กขอสามชาครับบีบให้ดีใจ ดีใจใหญ่เลยนะครับ โอ้ยดินเลอะออกมาจากถนนนะครับออกมาจาก ที่ลงนะครับ บานเลยครับ นี่ก็กลับนะครับ ก็ เป็นซอยเป็นหมู่บ้านนะครับเป็นหมู่บ้าน เอา เทิดไทยนะครับ ถนนเทิดไทยนะครับ เอาดินมาลงที่เทิดไทย เอามาจาก ข้างโรงพยาบาล หัวเฉียวนะครับ ที่ หัวลำโพงนะครับ แถวหัวลำโพงนะครับ เอามาลงที่เทิดไทยนะครับ นี้เราจะกลับ ประชาอุทิศนะครับ แคมป์เราอยู่ประชาอุทิศ หมู่บ้านรางบัวนะครับ หมู่บ้านรางบัวนะครับ ผมไปก่อนนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ไม่ติดเวลานะครับ วิ่งได้ทั้งวันนะครับ นี่ครับ การทำงานของรถดำส่งกรุงเทพนะครับ ก็วุ่นวายหน่อยนะครับ ไม่เหมือนวิ่งตามท้องไร่ท้องนาที่บ้านนอกนะครับ ก็ต้องรู้จัก ถนนนะครับ จากเส้นทางนะครับ ถ้างั้นก็ลำบากครับ วันนี้รถไม่ค่อยเยอะนะครับ ส่วนวันนี้ก็น้ำมันเติมมาประมาณ 1,500 เมื่อเช้าเติมมา 1,500 นะครับ ก็ ไม่ได้ ออกมาประมาณ 11 โมงนะครับ งานเข้าตอน 11 โมงก็วิ่งได้ 3 เที่ยวนะครับ เที่ยวละ 1,200 หักค่าน้ำมันแล้วก็ หักค่าน้ำมัน 1,000 นะครับ ก็เหลือ 2,000 กว่าบาท 2,600 นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะ ตัดแต่ผมจะลัดออกไปเส้น กัลปพฤกษ์นะครับ เพื่อจะตัดเข้า กาญจนา นะครับ ผมจะ เข้าเส้นลัดนะครับว่าซอยมันจะแคบขนาดไหนนะครับ ก็ยังไม่เคยมานะครับ ตรงไปบางแคนะครับ ผมจะลัดเข้าตรงนี้นะครับ โอ้แคบเหมือนกันนะครับ แคบเหมือนกันนะครับ ตรงไปเป็นเอกชัยนะครับเอกชัยบางบอนนะครับ เอกชัยกำนันแม้นนะครับไปได้หมดนะครับ ผมจะตัดเข้าเลี้ยวขวา ไป กัลปพฤกษ์นะครับ วันนี้วิ่งไปทั้งหมด108กิโลนะครับ108กิโล ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ วิ่ง เอาดินออกนะครับเป็นเข็มเจาะนะครับเข็มเจาะ อันนี้เขาเรียกถนน สารธนบุรีนะครับถนนสารธนบุรี